คือไม่สามารถซื้อแล้วใช่ไหมครับ เต็มแล้วเหรอ
มีบัตรยืน
จี๊ดไหมล่ะ
มีบัตรเสริม
จี๊ด
จองได้ที่บ้านเดี่ยวใช่ไหมครับ
เอา
ครับนะครับก็จะมาพูดถึงคนที่ยังไม่ได้จองบัตรคอนเสิร์ตเดี่ยวของไบรท์นะครับในวันที่ 2 มีนาคมครับผมก็รีบๆจองกันนะฮะตอนนี้บัตรนั่งคงเต็มแล้วบัตรยืนเนี่ยจองยังจองกันได้ครับบัตรยืนนะฮะก็อย่านั่งเลยครับถ้านั่งคงไม่สนุกแน่นอนต้องยืนครับผมรีบจองกันให้เต็มเลยนะฮะก็รับรองครับว่าสนุกแน่นอนครับผมมากันเยอะๆนะครับ
ถ้าคนถ่ายนี่
พี่แอน
เอา
ตาจัง
มีกระเป๋าใบติดไปไหมเอ่ย
กิน ทุ่มทุนไหมล่ะทุ่มทุนมาก แต่ถ่ายอย่างนั้นนะได้จมูกขึ้นไปนะ
เปล่า ไม่ เดี๋ยวบังกล้องเขา
อ่ะ อ๋อบาง
โอ้ถ้ารถจะติดนะ
เฮ้ยแต่ทรงนี้หน้าเด็กแล้วเนี่ย
เอาแต่
ไหมหน้าแมว